ไอหมีหูนี่คือ SCP-457 นะครับ เฮ้ย หน้าเข้าหลังเข้า no no วิ่งติดติด โอ้ ไปแล้วโดน double grease โอ้โห มันติดสรุปก็คือเราวิ่งผ่าน SCP 939 ไม่ได้วะ เฮ้ยโดน grease อุ้ยหลังเข้า เซนส์สไปเดอร์แมนอีกแล้ว ล่อมา ตรงนี้ FPS ตก มาเลย มาเลย come on baby <gasps> shit no อย่าไม่เอา ซ้ำ ดูเร็วๆทุกคนเร็วๆๆๆมันมาเร็วๆๆอย่าเพิ่งล่อมา กดสวิตช์สวิตช์ fail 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 let's go let's go วิ่งจู๊ก่อน โอ้ย ยิง Nine Tailed Fox ไม่ตายว่ะแม่งใส่เกราะหนา หวัดดียาม ลูกหมด reload ปืนให้พร้อมนะครับ ทุกคนไปอ้าวทุกคน ทำไมทำกันอย่างนี้ ผมต้องการความช่วยเหลือ My God ตอนนี้ผมโซโล่ อีกแล้วนะครับแล้วจุดนี้ Help me guys Help me ติดต่ออัลฟาวันนะเราต้องการกำลังเสริม ด่วนๆเลยครับผมอ้าวลูกหมดโอ้ยหลังเข้า วู้ฮู้ โอ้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  ลูกหมดอีกแล้ว รู้สึกรอบนี้อุ้ยอุ้ย โดนกรีดอีกแล้ว ตรงนี้มียาอยู่นะครับเยี่ยมมันต้องอย่างนั้น perfect เฮ้ย ขยันกรีดเหลือเกิน ก็ธรรมดาครับพอดีผมมันฮอตอะเราต้องกรีดกันหน่อย เฮ้ยสับขัดโยกเร็วปุ๊บ มาโดนไปหนึ่งดอก อุ้ย เสียงไม่โคตรหลอน อุ้ยอุ้ยไปปุ๊บ มาโว้ โอ้ทำไมมัน speed เกินไป ไม่ไหวแล้ว ว้าว เฮ้ยมันพุ่งใส่เลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เพิ่งเคยเจอ เฮ้ยมันพุ่งเลยอ่ะ โอ้ผมจะตายเอา โอ้มันพุ่งเดี๋ยว กระสุนปืนจะหมดแล้วลูกซองเปลี่ยนเป็น MP5K รู้สึกมีหูจะเยอะเหลือเกิน กดดีอดีต NTF โอ้มัน drop กระสุน <gasps> มาไวมาก มาเลยมาเลย Come on ต้องล่อมาครับ ใช่ล่อมา จังหวะนี้สับคัดโยก เอ้ยนานเดี๋ยวเพิ่งหมดโอเคสวยรีบวิ่ง อุ้ย เสียงเป็นโคตรน่ากลัว คือแบบโหยหวนคำรามแบบน่ากลัวมากครับ แต่ใช้ได้เลยนะ มันไปไหนวะนี่ไง ทางนี้ SCP Ultimate Fire เหลือแกกับฉันนะ1-1ต้องรอดมา คือจริงๆเนี่ย ไม่ต้องเรียก Nine Tailed Fox ก็มาก็ได้นะครับเรียกนักดับเพลิงมาครับผมจัดการมันได้สบายอยู่แล้วฮะ ไม่จำเป็นต้องเรียก NTF มาเลย เนี่ยตรงนี้กำลังจะพร้อมแล้ว โอเควาวนี่พร้อม ต้องรอดมา เยี่ยมครับผม beautiful เดี๋ยวเช็คซ้ายก่อน เอาทันนี้โอ้โหวาร์ปเข้าไปข้างในเลยเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว สับคัดโยก ไปละ เราไม่ต้องยืนดูครับแม่งวิ่งกวดแบบตามติดๆเลย สับคัดโยกเลย วิ่งละ Easy สับคัดโยกเลย ไปละ โอ้ยทำไมเสียงซาวมันเริ่มน่ากลัวทุกทีทุกทีเลยวะเนี่ย ไปไหนหรอวะนี่นี่นี่อยู่นี่ Come on come to papa มาดิครับอู้มันมาแล้วไปประจำที่วาล์วน้ำจังหวะนี้จุดจบของ 457 จะตายในวันนี้ป้าบเรียบร้อย มันตายแล้วยูฮู วู้ Ultimate Fire โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจำจ้า สุราเมื่อเรามาพร้อมกันโอ้เพื่อนๆเราก็เกิดมาข้างหลัง จบแล้วครับผมโอ้ตายง่ายมากถ้าเทียบกับ SCP 035 นะคือแบบอันนั้นยากกว่านะ